Ladies and gentlemen, the guests of honor, we respect to all of you. On behalf of teachers and students of Phok Phithayakhom Ratchamankhalabhisek School, we proud to present the Symphony of Light, led by Gu Sub-District Council of Cultural Affairs and Gu Sub-District Administrative Organization. And now, please welcome to the show at night and have fun in the series of
สภาวัฒนธรรมตำบลกู่ องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ และโรงเรียนพอกพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกวัฒนธรรม อิงประวัติศาสตร์ ที่ถ่ายทอดความเป็นมาของชาวกูย ในประเพณีท้องถิ่นอีสาน วัวบุญเบิกฟ้า ขึ้นสามค่ำ มหัศจรรย์
เมื่อโบราณกาลนานมาแล้ว เทวดาผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ ได้บัญชาให้เกิดฟ้าร้องคำรนเกิดฝนคำราม อันเป็นนิมิตที่แสดงให้เห็นว่าการทำไร่ไถนา
ให้รวมเมฆก่อฝนให้คนยิ้ม ให้ดินกรุนประพายพิมพ์เย็นสุขี ฝาคำลนฝนคำรามอสุนี ผืนปัตภีแซมทรายหมายสมบูรณ์ รับบัญชาพระเจ้าค่ะ ประตูฟ้าชุ่มให้น้ำนองทั่วธารา ผืนพระสุธาปรีเปรมเกษมสำราญ
เออน้องแม่เสียมซ้ายกลมหน้ากลมได้เนี่ยเจ้าเด้อเออลุงกับป้าเนี่ยหนูเท้าจำเกิดลึกจอใต้จะไว้ไว้จะไว้ไว้
เออ พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วเด้อ เสียงห้องแซวจากเมืองสวงเพิ่นว่าฝนสิเทลัง ให้พากันเตรียมตัวไว้คาดอยู่ใสไผเตรียมพร้อมบักขามป้อมกะสีหวาน เฮ็ดนาคือสิให้ขี่บ่ได้มันโตหน้า กบบ่มีปาก
เอ้ยเดี๋ยวเต้าอย่าบอกจ่าโน่นเนี่ยไอ้เปรี้ยไปอย่างเงี้ยนะไอ้ปริงลึงปริงลอมรอเลยเนี่ยไอ้กันมวยบ่
เดี๋ยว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 ตังงัดยุ่งตังงัดยุ่งตุตานว่าดัวตุตานตุตานว่าดัวเด้อเนี่ย เนี่ยว่าตังงัด พี่หนูเท่าจำนะว่าเจ้าหนัวเนี่ยไอ้คือน่ะเนี้ย เราไป ไปตูดนี้ก็ที่อาญอก็จึงเยี่ยม นาเกินกลองกูบืนเพราะไอ้เกิดกอบ อากูดเกิดเยี่ยมกูบืนจ้ากูบืนเพราะไอ้เกิดกระโน แต่ไปสรุปจอนจุมเรานั้นนะ
ก็หัวจีเลยเลย ชัยโยชัยโย
ตา
อาน้องเอ้ยตัวเงียมก่อนมีเทวดาจึงปองกลางเมีย มีอาแม่บกาเรียวัวแซวัวไซชาวเด้อก่อนเด้อชาวเงียมเด้อ ฮัลโหล อังโดยแลหรือดังอาน้อยเฮลเหรอเฮ้ย เราใกล้บึนเราหัวใบจ้า
อุ้ยคุณยังได้แม่
ไทย มวลลูกหลานรวมใจ ลำลึกถึง ของเส้นไหว บูชาท่าน นั้นตราตรึง ขอพรซึ่ง ให้แซมสายสุขกาย ใจ